วันนี้นะครับผมมาอัปเดตการใส่ปุ๋ยให้กับ ตัว มันเทศญี่ปุ่นนะครับอันนี้เราจะใช้ ซี เอฟ สอง ก่อนนะครับวันนี้นะ นะครับก็ใช้โรยลงไปเลยนะครับโรยไปเลยในกระในรางกระบะที่เป็นทรายนะครับ เห็นว่าต้นเขาโผล่ออกมาจากตรงนี้เห็นไหมครับแล้วก็โรยไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับโรยไปแบบนี้นะ นะครับ เพราะว่า ซี เอฟ สอง ไม่ไม่ทำไม่ทำร้าย รากพืชหรือใบพืชนะครับ นะครับ การใช้ ซี เอฟ สอง มันสะดวกอย่างนี้นะครับก็เม็ดเขาจะเป็นสีเหลืองสีดำแบบนี้นะครับเป็นปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็เป็นปุ๋ยธาตุอาหารผสมกันนะครับ เชื้อลงก็จะใส่เข้าไปนะครับอันนี้สัปดาห์ที่ สามน่าจะสัปดาห์ที่สามเดี๋ยวผมจะดูว่ามันจะมีรากที่เริ่ม แทงลงเป็นหัวเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะรากสีแดงๆเห็นไหมครับน่าจะเริ่มแทงลงเป็นหัวนะครับเดี๋ยวเอาหญ้าออกนิดนึง นะครับ <coughs> พอเราโรยไปแล้วรับรองว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้ายอดจะพุ่งมากนะครับ อันนี้ขนาดหญ้ายังยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับวันก่อนผมว่าจะใส่แล้วก็ลืมนะฮะ เดี๋ยวยอดผมจะให้มันทอดไปตามนี้ตามรางนี้เลยนะครับตามรางนี้เลย อันนี้สามต้นที่สาธิตการปลูกให้ดูวันก่อนนะครับปลูกที่เป็นรางทรายนะครับ มาดูตรงนี้เห็นไหมครับ อ่าเดี๋ยวนะเขาไม่โฟกัส อ่าเห็นไหมครับ นี่นี่นี่ตรงนี้เขาจะลงหัวนะรากตรงนี้จะลงหัวนะครับจะเป็นหัวมันเทศ ญี่ปุ่นนะครับเห็นไหมครับจะเป็นสีแดงๆนะครับ พอพอได้ปุ๋ยปุ๊บก็จะนั่นเลยนะครับอันนี้ก็ใส่นิดเดียวนะครับก็โรยโรยโรยแล้วก็เดี๋ยว ค่อยรดน้ำตามประจำวันนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ รากอันไหนที่มันจะเป็นหัวนั้นมันเราจะสังเกตได้ง่ายๆนะครับเขาก็ จะเป็นสีแดงๆแบบนี้ฮะ จากลำต้นเลยนะครับอันนี้เขาจะลงหัวนะครับใช้ลงปลูกในกระบะทรายนะครับกระบะกระบะก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ แบบนี้ใช้ลงจะให้มันทอดยาวไปตามนี้เลยนะครับแล้วเวลาเราจะเก็บหัวมันเนี่ยเราก็จะค่อยๆดึงมันออกนะครับแล้วค่อยถอนมันออก ก็คดทรายออกนะครับ ดูชัดๆนี่เห็นไหมครับ ถ้าเห็นรากสีแดงแสดงว่ามั่นใจได้เลยว่าใช่แน่นอนนะครับ อันนี้เราปลูกกินแค่หนึ่งกระบะนะครับ มาดูนะครับอันนี้วันนี้เพิ่งใส่ปุ๋ยนะครับเพิ่งใส่ปุ๋ยวันนี้นะครับจำไว้นะเดี๋ยวอีกสัปดาห์หนึ่งผมก็จะมาอัปเดตให้นะครับ มาดูว่ามันจะจะสวยงามขนาดไหนนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ เดี๋ยวช่อไหนที่มัน ไม่ไม่ตรงรางเราก็จะขยับมาให้ตรงรางแบบนี้ ช่อไหนที่ไม่ตรงนะครับ แบบนี้นะครับช่อไหนที่ไม่ตรงนะครับเดี๋ยวรากเขาก็จะเกิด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 แบบนี้นะครับ นะครับ จัดช่อจัดรากก่อนนะครับจัดช่อก่อนนะครับเดี๋ยวมันไปที่อื่นนะครับมันรากมันไม่ได้ลงนะครับก็จะไม่ได้หัว นะครับตรงนี้ผมก็จะให้มันรากมันทอดไปสุดเลย นี่นะครับ ก็จะให้รากมาทอดมาสุดตรงนี้นะครับ ส่วนหญ้านี้เราก็เอาออกได้ง่ายนะครับเพราะมันเป็นทรายนะครับเราสามารถถอนหญ้าได้ง่ายง่ายนะครับ ถอนหญ้าได้ง่ายง่าย ตรงนี้แหละเราจะให้มัน ยอดไปเรื่อยๆนะครับเมื่อยอดมาตรงนี้ก็กินอาหารด้วยนะครับเนี่ยเราก็เอาอาหารมาให้นะครับ ซี เอฟ สอง นี่ใส่โอเวอร์ได้นะครับสนุกสนานในการใส่นะครับจริงๆแล้วไม่ต้องใส่เยอะขนาดนี้นะครับ อันนี้ชัยลงทำให้ดูว่าโรยๆแล้วก็ทิ้งแล้วก็ไปเลยนะครับไปเที่ยวเลยนะครับ อันนี้มันญี่ปุ่นนะครับ
อย่าลืมกดติดตามชัยณรงค์ฟาร์มและกดกระดิ่งสีฟ้าแบบนี้ด้วย แบบนี้ถูกต้องครับ ขอบคุณครับ